การแบ่งประเภทของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ คือหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยถ้าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องความรู้ทางด้านวิศวกรรมเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราจะอาศัยการแปลงไฟฟ้าเนี่ยได้ 2 วิธีการก็คือการแปลงไฟฟ้าด้วยหม้อแปลงแบบ 1 เฟส 1 เฟสในที่นี้ก็คือว่ามี กระแสเพียงแค่เส้นเดียวแล้วมีเฟส วิ่งมาเนี่ยเฟสของกระแสไฟฟ้าสลับเนี่ยวิ่งมา 1 ตัวนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งเป็น 3 เฟส 3 เฟสก็คือมีกระแสวิ่งมา 3 ตัวพร้อมกันนะครับ เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยประวัติศาสตร์ของหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยคือมันเป็นแค่หม้อแปลงแบบ ง่ายๆ อย่างที่ครูอธิบายหลักการไปเบื้องต้นก็คือว่าเธอต้องการแปลงขึ้นใช่ไหมก็เอารอบน้อย แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งเป็นรอบที่มากกว่า ต้องการแปลงลงเอารอบที่มากกว่ามาใส่ในรอบที่น้อยลงนะครับ ตัว 1 เฟสตัวนี้มันก็จะเกิดขึ้นแค่ตัวเดียวก่อน เหมือนหม้อแปลงแบบ 1 เฟสธรรมดา แต่ทีนี้เนี่ยความต้องการในการใช้ไฟสูงขึ้น ความต้องการในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทีเดียวที่มีกำลังสูงๆ แล้วก็ต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะๆ ต้องการกระแสที่มาพร้อมกันจำนวนมากเนี่ย มันมีความต้องการสูงขึ้น เธอจะไปต่อหม้อแปลงไฟฟ้าเดี๋ยวแปลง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 เนี่ยไหม้ก่อนพอดีนะครับ overload เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีแบบ 3 เฟสเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มอเตอร์ หม้อแปลงไฟฟ้าแบบ 1 เฟสก็คือเป็นด้านที่มีขดลวดด้านเข้าและด้านออกเพียง 1 ขด ก็คือมีกระแสไฟฟ้าเข้าเพียงแค่ 1 เส้นนะครับ ส่วนหม้อแปลง 3 เฟสก็คือเป็นหม้อแปลงที่มีด้านกระแสไฟฟ้าเข้า 3 ขดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะต่อกันได้แบบไหน ก็คือมันจะต่อกันได้แบบ Y กับแบบเดลต้านะครับ ตัวนี้จะพูดแตะไปนิดนึงแล้วกันนะครับ ขดลวดกระแสไฟฟ้าขดเข้าเนี่ยนะครับ มันจะต่อแบบ Y ต่อแบบ Y เป็นแบบไหน ต่อแบบ Y ก็คือแบบนี้เลยนะครับ วิ่งเข้ามาแบบนี้ 3 เส้น อันนี้คือต่อแบบ Y นะครับ แต่ว่าถ้าต่อแบบเดลต้าจะเป็นแบบนี้ ก็คือเอามาต่อกันแบบ ขนานอนุกรมกันเลยนะครับ 3 เส้นตัวนี้เอามาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ สายไฟเข้าออกไงก็ว่ากันไปเนาะตัวนี้นะครับอ่ะ อันนี้คือแบบ 3 เฟส เราจะไม่พูดถึงรายละเอียดว่าการต่อแบบ Y กับการต่อแบบเดลต้าเป็นยังไงนะครับ ถ้าอยากเรียนเชิงเทคนิคก็ วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมโทรคมนาคม วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าจะเรียนต่อปวสเนี่ยไอสายพวกนี้มีนะครับ มันจะมีให้พวกเธอเรียนแน่นอนนะครับ เราจะไปดู เรื่องของฟิสิกส์ของมันดีกว่านะครับ หม้อแปลงแบบ1เฟสจะมีอยู่2แบบนะครับ หม้อแปลงแบบ1เฟสมีอยู่2แบบก็คือแบบ1เฟส2สาย นะครับ กับแบบหนึ่งก็คือเป็น1เฟสเป็นแบบ1เฟส3สาย นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าทำไมมันถึงมี1เฟส2สาย หม้อแปลงแบบ1เฟส2สายเนี่ยนะครับ หม้อแปลงแบบนี้หน้าโรงเรียนเรามีนะครับ ตรงครูไม่แน่ใจนะ อยู่ตรงข้างๆ ใกล้ๆเสาตรงที่เป็นหน้า จอโทรทัศน์advertise ของโรงเรียนนะครับ ก็คือว่า มันจะมีขา2ขาตัวเนี้ยจำเข้าอยู่ สายหนึ่งจะเป็นสายไฟที่มีไฟเลี้ยงตลอด กับอีกสายหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสายที่เอาไว้สำหรับ ทำหน้าที่เสมือนสายดินแต่ไม่ใช่สายดิน แต่เป็นสายที่ทำให้ครบวงจรนะครับ สายไฟแบบ1เฟสก็คือมันจะเป็นระบบที่มีสาย1สายเนี่ยนะครับ มีสายไฟ1สาย มีไฟ วิ่งอยู่ มีไฟก็คือมีไฟมีแรงดันขนาด 220 โวลต์ถึง 230 โวลต์ ตอนนี้กฎหมายใหม่น่าจะขยับขึ้นเป็น 250 โวลต์ ถ้าคุณจำไม่ผิดนะครับ โดยการที่มันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับความถี่ 50 เฮิรตซ์คงที่นะครับ แล้ว อีกสายหนึ่ง จะเป็นสายที่ไม่มีไฟ สายที่มีไฟนะครับ เขาเรียกว่าสายไลน์หรือสาย L นะครับ สายไลน์ตัวนี้หรือว่าเป็นสาย L นะครับ ถ้าเป็นในงานเชิงเทคนิคเนี่ยงานช่างเนี่ยเขาจะเรียกว่าสาย L นะครับ สาย L ถ้าครูจำไม่ผิดนะครับ ถ้าครูจำไม่ผิดถ้าเป็นแบบสายไฟบ้านที่ถูกออกแบบมาเมื่อสัก 15 ปีก่อนเนี่ย มันจะเป็นสายที่ บ้านใครที่มีอายุมากกว่า 15 ปีนะครับ เต้ารับของเธอเนี่ยจะมีแค่ 2 รู ขาเสียบ 2 ขานะครับ ขาหนึ่งเป็นขา L ขาหนึ่งเป็นขา N นั่นแหละนะครับ เป็นระบบสายไฟแบบเก่าเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สาย L ตัวนี้ครูจำไม่ได้นะว่าเขาบังคับใช้ตอนไหนนะ สาย L เป็นสายที่วิ่งนะครับ จะมีสายมันจะเป็นสี ครูไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสีเทาหรือสีดำนะครับ ลองไปแงะสายไฟดูนะครับ อย่าไปหาแงะจริงด้วยล่ะ ไปหาสายเปล่าแล้วก็แงะดูนะครับ สายไฟมันจะเป็นสายที่บอกอยู่ว่าสาย น่าจะเป็นสายสี น่าจะเป็นสายเทานะครับ ที่เป็นสาย L นะ แล้วก็สายดำจะเป็นสายนิวตันนะครับ สายลายหรือว่าเป็นสายเฟส สายนี้จะมีไฟเลี้ยงนะครับ จะมีไฟเลี้ยงตลอดเวลา ก็คือจะเป็นสายที่ใช้สำหรับ ส่งกระแสไฟนั่นเองนะครับ ถ้าเธอเอาไขควงวัดไฟเนี่ยไปแหย่ตรงรูปลั๊กรูตรงไหนที่มีไฟสว่างติดอยู่ตรงนั้นจะเป็นรูที่สำหรับไฟเข้านะครับ อีกสายเส้นหนึ่งคือสายนิวตรอนหรือสายนิวตรัน แต่สายเทคนิคเนี่ยสายเทคนิคสายช่างเขาจะเรียกว่าสายนิวตรันนะครับ สายนิวตรันหรือว่าเป็นสายอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นสาย N นะครับ ไม่ใช่ entertain นะครับ สาย N สาย N ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยง แต่ทำไมต้องติดมาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราจะต้องมีสายไฟครบ2สายเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีไว้เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเดินครบวงจร โอเคนะครับ ต้องมีให้เดินครบวงจร มันไม่มีไฟติดจริงแต่ต้องมีเพื่ออะไร เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวง คือในบ้านเราอะกระแสไฟฟ้าที่วิ่งเข้าใช่ไหม แล้วเข้าโหลดตัวเนี้ยมันต้องวิ่งออก ตัวที่วิ่งเข้าเนี่ยนะครับ ตัวรูปลั๊กของเราเนี่ยนะครับ มันจะมี2รูใช่ไหม ไอ้รูที่เอาเข้ารูหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นตัวที่จ่ายไฟเข้าก็คือเป็นสายลาย อีกตัวหนึ่งจะเป็นสายที่เอากระแสออกก็คือเป็นสาย N นะครับ เวลาเธอยังไม่ใช้ไฟอ่ะ เธอเสียบตรงเนี้ยไฟติด แต่ถ้าเสียบตรง N เนี่ยไฟไม่ติด ทีนี้พอมันเสียบตรงนึงติด ตัวนึงไม่ติดใช่ไหม แต่พอเธอเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บเนี่ย เธอเดเอาโลหะไอ้ตัวปลายปลั๊กมันออกมาเนี่ย สองฝั่งนี้ไฟติดนะครับ อันตรายนะครับ อย่าไปหาเล่นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสาย L เนี่ย สายลายเนี่ยมันวิ่งเอาไฟเข้า N เอาสายออก มันไม่ใช่สายดินนะครับ มันคือสายที่ทำให้ครบวงจร แค่นี้จบนะครับ ถ้าเธอไปดูตามเสาไฟอ่ะ เสาไฟที่มันเป็นเสาไฟที่รั้ง ที่เป็นเสาไฟใหญ่ๆอ่ะ มันจะมีสายอยู่จำพวกหนึ่งที่เป็นสายที่หุ้มด้วยฉนวนหนาสีดำนะครับ แล้วก็มันจะเกี่ยวกับตะขอตัวนี้ครูเชื่อว่าหลายคนเห็นแต่อาจจะไม่สังเกต ไอ้สายตัวนี้แหละนะครับ มันคือสายนิวตรัน ก็คือสาย N นะครับ ก็คือมีหน้าที่เอามาจ้ำต่อลงดินนั่นเองเนาะ คือมันมีหน้าที่ทำให้กระแสมันครบนะครับ อ่ะ และอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ1เฟส3สาย 1เฟส3สายตัวนี้ครูหารูปแบบ3สายไม่เจอนะครับ ก็คือมันจะเป็นเขี้ยว มันจะเป็นเขี้ยวต่อแบบนี้ อ่ะ นะครับ มีอีกตัวหนึ่ง 3สายตัวนี้เนี่ยง่ายๆเลยคือมีสาย L 2เส้น แล้วก็มีสาย N 1เส้น ส่วนใหญ่นะครับ จำไว้เลยว่าบ้านเราบ้านทั่วไปจะใช้เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าแบบ1เฟส3สาย เธอไปแกะดูแอร์ เธอไปแกะดู ในเส้นไฟฟ้านำของเธอเนี่ยมันจะมีช่องที่ให้เสียบสายลายอยู่2เส้น นะครับ มันจะนิยมใช้ตัวนี้หม้อแปลงแถวบ้านนะครับไม่ใช่หม้อแปลงในบ้านนะครับเนาะมันจะมี2เส้นที่เป็นเส้นลายที่อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นนิวตันนะครับคือมันจะเป็นลักษณะที่ต่างจาก2เฟส1เฟส2สายอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะใช้ในกรณีที่ในชุมชนนั้นๆเนี่ยมันมีการใช้ไฟที่สูงนะครับกรณีถ้าเธอมีสายโหลดสาย L แค่สายเดียวเนี่ยแล้วแย่งกันใช้อยู่นั่นแหละกระแสวิ่ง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 เยอะๆเกิดอะไรขึ้นครับ ประจุวิ่งในตัวนำ วิ่งในลวดตัวนำปุ๊บเนี่ยมันเกิดแรงเสียดทานนะครับเกิดแรงเสียดทานไม่อย่างนั้นเนี่ย หัวชาร์จเราไม่ร้อนนะครับ มันจะเย็น เพราะฉะนั้นมันเกิดแรงเสียดทานมันเกิดกำลังไฟฟ้าสูญเสียขึ้นมา ดังนั้นอีตัวแรงเสียดทานตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อน เกิด heat ขึ้นนะครับพอมัน heat ขึ้นมาเยอะๆปุ๊บมันทำให้เกิดความเสียหายก็คือทำให้เกิดไฟไหม้ได้ นะครับไม่ใช่การลัดวงจรนะไม่ใช่การลัดวงจรนะครับ การลัดวงจรก็คือว่า อธิบายตรงนี้เลยการลัดวงจร การลัดวงจรชื่อมันก็บอกชัดเจนนะครับว่า อุปกรณ์ถ้าเราเรียนไฟฟ้ากระแสตรงมาแล้วคุณจะว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะก็คือว่า เราจะต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้ามีการเดินสาย แล้วก็ต้องผ่านโหลดถ้าไม่ผ่านโหลดนี่สายไฟไหม้นะครับเพราะมันแรงนะครับมันไม่มีตัวที่มารับกระแสไฟฟ้ารองรับช่วย อันนี้เป็นตัวโหลดแล้วกันวาดเป็นสัญลักษณ์ของตัวต้านทานนะครับการลัดก็คือการเอาปลายด้านบวกกับปลายด้านลบเนี่ยมาต่อกันเลย กระแสจะวิ่งผ่านจุดที่มีความต้านทานต่ำกว่าครับแน่นอนที่สุดก็คือพอมันลัดวิ่งมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย พลังงานมันเกินเขาเรียกว่าตรงนี้เนี่ย พลังงานไฟฟ้าเนี่ย energy มัน overload นะครับพอมัน overload เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้มีค่าพลังงานมากไปไฟไหม้ครับ เนี่ยแหละนี่คือที่มานะครับต่างจากการที่ว่าโหลดมันรับน้ำหนักเยอะเกินนะครับคนละอันกันนะลายมันรับน้ำหนักเกินไม่ใช่นะครับ คือตัวนี้เนี่ยเราทำการแบ่งกระแสไฟฟ้า220โวลต์เนี่ยออกเป็น2เส้นเพื่อที่จะกระจายการใช้งานสมมุติว่าเส้น1เนี่ยใช้บ้านหลังที่1ถึงหลังที่5เส้นที่2ใช้หลังที่6ถึงหลังที่10ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการกระจายแรงดันไฟฟ้าไปยัง บ้านแต่ละหลังให้มันใช้ได้เสถียรและสม่ำเสมอขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ ระบบไฟ1เฟสตัวนี้อธิบายแล้วนะครับว่า 1 จะนิยมใช้ในบ้านเรือนทั่วไปนะครับใช้ในบ้านเรือนทั่วไปเนาะและมันจะเป็นบ้านเราเนี่ยถ้าใช้ไฟเนี่ยมันจะมีช่องเสียบ มันจะมีช่องเสียบแค่2ตัวนะครับ2ช่องอย่างที่ครูบอกก็คือว่าถ้าเธอจิ้มที่สายหนึ่งเนี่ยเอาไขควงวัดเนี่ยจิ้มเนี่ยอันนึงจะติด แต่ถ้าจิ้มอีกอันนึงจะไม่ติดแต่นะครับยกเว้นแต่ว่าถ้าเธอเอาปลั๊กมาต่อแล้วเนี่ย เอาปลั๊กมาต่อปุ๊บเนี่ยนะครับเธอวัด2จุดเนี้ยยังไงยังไงมันก็มีกระแสไหลเพราะว่า เส้นหนึ่งเป็น เส้นลายเนี่ยวิ่งเข้าอุปกรณ์ใช่ไหมอุปกรณ์ก็ใช้งานไป วิ่งเข้าอุปกรณ์ปื๊ดแล้วอุปกรณ์ใช้งานเสร็จปุ๊บส่งกระแสไฟออกมันก็ออกผ่านเส้นนิวตรัลครับ มันก็เลยทำให้มีกระแสไฟฟ้าทั้ง2เส้นเนาะ เนี่ยครู ถมไว้ให้แล้วนะครับเมื่อใช้งานกระหลอดไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าจำเป็นต้องใช้ร่วมกัน2สายเพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร คำถามคือ เอ้าครูคะทำไมที่บ้านหนูเพิ่งสร้างทำไมปลั๊กของหนูมันมีอยู่3รูแบบนี้3รูแบบนี้นะครับสายหนึ่งเป็นสายลายสายหนึ่งเป็นสายนิวตรัลสายหนึ่งเป็นสาย ground on the ground นะครับก็คือเป็นสายดินนั่นเองเนาะสายดินไม่ใช่สายนิวตันสายนิวตันทำหน้าที่ให้ครบวง แต่ถ้าเป็นสาย ground ป้องกันการลัดวงจร ครูอธิบายไปหน้าเมื่อกี้แล้วนะครับว่าการลัดวงจรคืออะไรเนาะป้องกันการลัดวงจร การป้องกันการลัดวงจรเนี่ยหลักการง่ายๆก็คือว่ากระแสไฟฟ้าจะวิ่งจากจุดที่มี จะวิ่งไปหาพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเสมอซึ่ง สายไฟ บ้านในยุคใหม่นะในการสร้างบ้านนะครับเขาจะกำหนดให้เลยว่าเธอจะต้องมีปลั๊กไฟที่รองรับกระแสไฟฟ้าในย่านของ อันนี้คุณมั่นใจว่าเปลี่ยนแล้วก็คือ220ถึง250 โวลต์ที่50 เฮิรตซ์และจะต้องใช้สายไฟมาตรฐานใหม่ที่มี3สายนะครับใช้สายไฟสายใหม่เนี่ย สายไฟเนี่ย3สายก็คือมีสาย L สาย N แล้วก็สาย ground อันที่ครูเขียนในคลิปเดิมเนี่ยมันผิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสาย L เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็น1เฟสจะต้องเป็นสีน้ำตาลเนาะสาย N เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแล้วก็สาย G จะเป็นสีเขียวแถบเหลืองในมาตรฐานมก.ใหม่นะครับก็ในคลิปเขียนผิดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสาย G ตัวนี้เนี่ยเป็นสายที่ป้องกันการลัดวงจรแค่นั้นเองนะครับเป็นสายที่3เป็นขาที่3ก็คือปลั๊ก2ปลั๊กเนี่ยจะเป็นขาแบนๆ แต่ปลั๊กเนี้ยมันจะเป็นขากลมๆไอ้ที่เธอหักได้อะถามว่าสายอันนี้หักได้นะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้แต่ถ้าเธอหักสาย N หรือสาย L ตัวเนี้ย หักไม่ได้นะครับ พังเลยนะครับ ใช้งานไม่ได้เธอต้องเปลี่ยนสายไฟฟ้าใหม่นะครับ ซึ่งก็ทำให้มาตรฐานในการ รับแรงดันลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีเรื่องสายไฟเรื่องขั้วปลั๊กต่างๆเนาะ อันนี้คือมาตรฐานใหม่นะครับ มาตรฐานเก่าก็คือจะเป็นแค่ปลั๊ก2สาย แต่ถามว่ามันปลอดภัยไหม ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าตราบใดก็ตามถ้ามัน เสียบเข้าเต้าแล้วเธอจับอยู่ตรงที่เป็นฉนวนจับของมันเนี่ย ยังไงเธอก็ปลอดภัยนะครับ แล้วถ้าเธอใช้อุปกรณ์อย่างถูกต้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบเก่าหรือระบบใหม่ก็ปลอดภัยด้วยกันทั้งสิ้นเนาะ อ่ะ ใกล้จบแล้วนะครับ หม้อแปลงไฟฟ้าแบบ3เฟส หม้อแปลงไฟฟ้าแบบ3เฟสเนี่ยมันจะมีลักษณะเดียวเลยก็คือมันจะมี3สาย นะครับ เป็น3สายเนี่ย มีสายไฟเข้าก็คือเป็นมี3สายเป็นสาย L แต่ละสายเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่ามันจะมีความดันไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณช่วงไม่เกิน นะครับครูใช้คำว่าไม่เกินนะครับ เพราะว่ามันหลายตำรา มันจะไม่เกินประมาณ440 มั้งไม่แน่ใจนะครับ 440 โวลต์ 3 สายและอีกสายหนึ่งเนี่ย เหมือนเดิมเลยคือสาย นิวตรัลนะครับ สายนิวตรัลตัวนี้ไม่มีสายไฟไม่มีกระแส ไฟเลยนะครับ ตัวนี้จะมีรวมกันทั้งหมดอยู่ 4 เส้น เนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ไฟอยู่ที่อันนี้อธิบายให้ฟังง่ายก่อน ขาเข้ามันเนี่ยนะครับ แต่ละเส้น ลายแต่ละลายเนี่ยจะมีไฟอยู่ในย่านนี้ 380ถึง400 โวลต์ 400 โวลต์โอ้ย 400 โวลต์ แต่ว่าถ้าเป็นเอาครูชัวร์เลยเนี่ยไม่เกิน 440 โวลต์ แต่ถ้าเธอวัดระหว่างสาย 1 สาย สาย L วัดไปสาย N เนี่ย สายไฟ 2 สายเนี่ย ถ้าเธอทำการวัดความต่างศักย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไอ้สายความต่างศักย์ตรงนี้เนี่ยมันจะวัดได้อยู่ช่วง 200 ถึง 250 โวลต์ประมาณนี้นะครับ ความถี่ที่ 50 เฮิรตซ์เช่นเดิมนะครับ บ้านเรานี้ส่วนใหญ่มาตรฐานโลกนี้ก็ใช้ไฟฟ้าที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่ขั้นต่ำที่สุดแล้วที่สามารถผลิตแล้วก็ ไม่ส่งผลต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะทำให้สายตาเราที่เรารับรู้เนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันแหลกอะนะครับ มันรับภาพได้ มันยังรับรู้ได้อยู่นะครับ อ่ะไฟ 3 เฟสตัวนี้นะครับ เราจะใช้ในอุตสาหกรรมหรือบริเวณที่ต้องการการใช้งานไฟฟ้าทีเดียวจุดเดียว เป็นจำนวนมากๆครูใช้คำว่ามากๆนะครับ จากภาพเธอจะเห็นว่าตัวสายแต่ละสายเนี่ย L มันจะมีอยู่ 3 สายใช่ไหมถ้าจิ้มเฉยๆเนี่ย ความต่างศักย์ตรงนี้มันจะ 380 โวลต์แต่ถ้าเธอวัดคร่อม จากนี้มานี้จากนี้มานี้หรือจากนี้มานี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะห่างกันแค่ 220 โวลต์ ครูให้ 200 ถึง 250 แล้วแต่ช่วงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่จ่ายไฟให้ ระบบ 3 เฟสเนี่ย แต่ละเส้นนะครับมันจะจ่าย ต่อไปยัง ระบบ 1 เฟสก่อนมันถึงจะเอาไปใช้งานได้ เพราะฉะนั้นในโรงงาน 1 โรงงานเนี่ย ไฟ 3 เฟสจะเข้าหลักก่อนแล้วจากนั้นหม้อแปลง 3 เฟสเนี่ยมันจะไปกระจายต่อไปยังหม้อแปลง 1 เฟสนะครับ ถ้าใครได้รอเรียนอยู่ที่หน้าอยู่ที่บริเวณอาคาร 5 นะครับหรือว่าอาคาร 4 ก็ช่างถ้าเธอเห็นตรงระเบียงเนี่ยเธอเห็นสายไฟอยู่ 4 เส้น วางเรียงตัวกันไอ้สายไฟ 4 เส้นนั่นแหละนะครับคือระบบไฟ 3 เฟสมันจะมี 3 เส้นที่เป็นสาย L และอีกเส้นหนึ่งเป็นสาย N นะครับ ถ้าเธอไปจับโดยที่ไม่แตะพื้นเนี่ยเธอไม่โดนช็อตสักสายแต่ถ้าเธอจับแล้วเธอจับพื้นเนี่ย3เส้นเนี่ยช็อตเธอตายได้นะครับแต่ N เนี่ยจับแล้วไม่ช็อตเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับระบบจ่ายไฟแบบ3เฟสเนี่ยจะไม่เอาไปใช้กับระบบ อุปกรณ์ไฟฟ้าโดยตรงนะครับแต่เขาจะเอาไปใช้กับจุดที่มีกำลังไฟฟ้าที่มีอัตราการต้องการการใช้พลังงานไฟฟ้าพร้อมกันเป็นจำนวนมากและจะทำการจ่าย3เฟสแปลงไปเป็น1เฟสเพื่อให้มันใช้ได้ นะครับหรืออาจ จะใช้เป็นไฟจุจำนวนนั้นไปเลยขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะถ้าเครื่องจักรเธอเนี่ยใช้ไฟฟ้าสูงมากๆ อาจจะไม่ต้องแปลงเป็น1เฟสเลยก็คือใช้3เฟสแล้ว ไฟเส้นนั้นนะเข้าเส้นไฟลงเส้นไฟของเครื่องจักรโดยตรงได้เลยนะครับ อ่ะตัวนี้อธิบายไปแล้วเนาะนำไฟฟ้า3เส้นนั้นมาแบ่งแยกให้เป็นระบบ1เฟส3ชุดแล้วก็กระจายไปยังจุดต่างๆที่มีการใช้ไฟฟ้า เหมือนอย่างที่โรงเรียนนะครับตึกตึกหนึ่งใช้ไฟ3เฟสนะครับใช้ไฟ3เฟสไฟ3เฟสมีอยู่4เส้นไฟแต่ละเส้นก็จะเลี้ยงอาคารทั้งหมดนะครับโดยจับคู่กับสาย N เนาะซึ่งจะมีไฟที่แยกออกมาในแต่ละจุดก็แต่แล้วแต่ว่าชั้นไหน จุดไหนใช้ไฟเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ วันนี้นะครับคลิปมันยาวพอสมควรแล้วเดี๋ยวครูจะขอจบการอธิบายเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวว่างๆมีเวลาเดี๋ยวครูจะสรุปเรื่องของในคลิปเอาเป็นว่า ถ้าไม่ลืมนะครับในคลิปถัดไปเนี่ยในหัวข้อสุดท้ายก็คือวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเบื้องต้นเนี่ยนะ ครูจะอธิบายว่าทำไม การส่งไฟฟ้าเนี่ยมันถึงต้องมีสถานีไฟฟ้าแรงดันสูง สถานีไฟฟ้าแรงดันต่ำ แล้วก็มีหม้อแปลงไฟฟ้า แล้วทำไม ต้องมีเสาไฟฟ้าแรงดันสูง ทำไมเสาไฟฟ้าเส้นหนึ่งเนี่ยถึงมีไฟอยู่ หลาย layer หลายเส้นนะครับ แล้วทำไมค่าไฟแต่ละจุดถึงมีความแตกต่างกันในแต่ละ ภูมิภาคในแต่ละจุด เนาะสำหรับวันนี้นะครับก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไว้เจอกันคาบหน้านะครับ มีอะไรสงสัยถามในคลิปได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ